พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คืออันเป็นครั้งแรกเนาะค่ะที่เฮาเพาะเห็ดเนาะค่ะเนาะนะคะ เพื่อนเพิ่นนะคะ แบ่งเชื้อเห็ดให้มาเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ เป็นเห็ดนางรมเนาะค่ะเนาะนี่กำลังขึ้นมาเราตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้นมื้อนี้ยังบ่ขึ้นหลายย้อนว่าเฮาผิดขั้นตอนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าเฮาลืมรดน้ำนะคะ นี่ตอนนี้เฮาพอเห็นแห้งแล้วเฮาก็มารดน้ำเลยเนาะกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งดอกใหญ่งามงามเลยค่ะ ดอกหนาหนาพี่น้องนะคะ โอ้ยบ่อยาก ตื่นเต้นค่ะพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้นเลยค่ะก็เลยมาอวดนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะเด้อนะคะ เพาะเห็ดต่างแดนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิเอามาลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้เป็นเป็นผลงานครั้งแรกเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะครั้งแรกอีหลีเนาะค่ะเนาะนะคะก็ดีใจดีใจนะคะอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะสิเอามาโชว์มาอวดเนาะค่ะพี่น้องนะคะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออย่าลืมติดตามเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ